Chapter 43 undead ผู้เจ้าเล่ห์แกคงแก่มาแล้วสินะมนุษย์ บอสพูดขึ้นแล้วเหวี่ยงคทาไปด้านหน้าพร้อมมีโครงกระดูกสีแดงนับร้อยตัวพุ่งเข้าใส่ผู้พิทักษ์พวกมันเริ่มทำ damage หลักร้อยใส่ผู้พิทักษ์ที่ตอนนี้กำลังเหวี่ยงดาบใส่พวกมันโอ้พระเจ้า บอสไม่เคยใช้ skill นี้มาก่อนเลยโลนแอโร่พูดขึ้นมันน่าจะเพราะธรรมชาติของการสู้บอสไม่ได้ถูกจำกัด skill เหมือนตอนที่สู้กับผู้เล่นแต่ตอนนี้ระบบได้ใส่ skill ให้เขาที่จำเป็นในการสู้กับผู้พิทักษ์เดฟพูดขึ้นโลนแอโร่ได้ยินเสียงของเดฟชัดเจนเขาเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังข้อจำกัดของ skill บอสตอนที่สู้กับผู้เล่นนี่คือการต่อสู้ระหว่าง NPC และเวทีนี้ก็ต่างจากการสู้กับผู้เล่นผู้พิทักษ์ใช้ skill AOE ออกมาพร้อมกับลมที่พุ่งเข้าพัดหน้าผีออกไปจากนั้นก็เดินหน้าต่อตื่นขึ้นลูกน้องของฉัน บอสคำรามออกมาพร้อมกับมีโครงกระดูกหลายสิบตัวที่ลุกขึ้นจากพื้นพวกมันทำขึ้นจากน้ำแข็งและมีเลเวลที่ต่ำแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีแสงที่น่ากลัวเปล่งออกมาก่อนจะพุ่งเข้าใส่ผู้พิทักษ์โดยไม่คิดถึงชีวิตแต่เพราะความต่างด้านพลังพวกมันจึงถูกกำจัดไปที่ละตัวตัวฉันทนต่อไปไม่ได้แน่ รูปแบบเวทในห้องโถงนี้กันไม่ให้ฉันใช้พลังทั้งหมดที่มีฉันต้องการเวลาซื้อไว้ให้สัก2 นาที บอสพูดขึ้นพร้อมกับแสงสีทองที่เปล่งออกมารอบตัวตัวเลขนับถอยหลัง2 นาทีโผล่มาตรงหน้าเดฟเขาต้องซื้อไว้ก่อนที่บอสจะไล่ skill เสร็จเดฟถอนหายใจออกมาและมองไปที่ผู้พิทักษ์ที่กำลังจัดการกับพวกโครงกระดูกไปทีละตัวทีละตัวถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเดฟคงเหลือตัวคนเดียวและนั่นคงเป็นตอนที่เขาต้องตายแน่ๆน่าแปลกใจที่เขาพบว่าเขาควบคุมพวก undead ในห้องได้จากนั้นเขาก็สั่งให้มันรวมกลุ่มกันประมาณ20ตัวบอสมักจะสนใจ monster ที่ใกล้ที่สุดก่อนดังนั้นเดฟจึงสั่งการโครงกระดูกที่ถูกผู้พิทักษ์ไล่ตามให้วิ่งหนีจากกลุ่ม undead เมื่อโครงกระดูกนั้นอยู่ห่างกลุ่ม undead ไปผู้พิทักษ์ก็ตามมันทันและฆ่ามันทันทีเดฟมองไปที่ผู้พิทักษ์ที่ตอนนี้กำลังวิ่งไล่โครงกระดูกและกำจัดมันด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวด้วยความเร็วระดับนี้โครงกระดูก20ตัวคงทนได้มากสุดประมาณ1 นาทีก่อนที่จะตายกันหมดเดฟต้องคิดหาแผนใหม่บังคับให้ผู้พิทักษ์ต้องวิ่งไล่ตาม undead คือวิธีที่ดีที่สุดในการซื้อเวลาแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่เพียงพอและถ้าเคฟอร์ต้องสู้กับผู้พิทักษ์มันคงมีแค่ความตายที่รอเขาอยู่สายตาของเดฟมองไปที่เสาที่ค้ำเพดานเอาไว้จากนั้นก็มีรอยยิ้มที่ชั่วร้ายปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าสายตาของโลนแอโร่มองไปที่เดฟและในตอนนั้นเธอเหมือนแมวที่ขนลุกขึ้นมาเมื่อเห็นรอยยิ้มของเคฟอร์บวกกับหน้าตาที่เป็น undead ของเขาพร้อมกับที่เขาลูบหนวดตัวเองไปด้วยนั้นได้ฝังเข้าไปในหัวและใจของโลนแอโร่ถ้าใครทำหน้าแบบนี้ไม่ต้องเดาเลยว่ามันต้องเป็นผู้ร้ายไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนก็ตามจากนั้นเดฟก็สั่งให้โครงกระดูกตัวที่ใกล้ผู้พิทักษ์ที่สุดเริ่มวิ่งวนรอบเสาถึงจะมีระบบเกมคอยสั่งการแต่ผู้พิทักษ์ต้องพึ่งการล็อกเป้าในการไล่ตามตอนที่เป้าหมายวิ่งหนีเป็นเส้นตรงผู้พิทักษ์จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าพวกมันนี่รวมกับการโจมตีที่ลดช่องว่างได้ง่ายๆอีกแต่เมื่อเป้าหมายเริ่มวิ่งเป็นวงกลมผู้พิทักษ์ที่เป็นตัวละครโจมตีใกล้ต้องวิ่งไล่ตามเป็นวงกลมด้วยและเพราะความจริงที่ว่าเสานี้เป็นวงกลมโครงกระดูกที่วิ่งเป็นวงกลมนี้ก็จะยากที่จะอยู่ใน สายตาของผู้พิทักษ์ได้นี่ทำให้กลไกการล็อกเป้าใช้ไม่ได้ผลด้วยวิธีนี้เคฟอร์จัดการหาช่องโหว่ที่ใช้ประโยชน์จากเกมได้ เขาทำให้ผู้พิทักษ์ต้องวิ่งไล่โครงกระดูกเหมือนกับคนโง่ ด้วยวิธีนี้ไม่ใช่แค่เดฟจะซื้อไว้ได้2นาทีแม้แต่โครงกระดูก10ตัวที่เหลือก็จะไม่โดนโจมตีหรือตายด้วยโลนแอโร่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเมื่อเธอเห็นผู้พิทักษ์เหวี่ยงดาบราวกับคนบ้าไล่ตามโครงกระดูกที่วิ่งเป็นวงกลมที่ทำให้เธอคิดถึงตอนที่เล่นไล่จับตอนยังเด็ก โดยวิ่งวนไปรอบตัววิธีที่ดีที่สุดที่จะจับอีกฝ่ายได้คือวิ่งไปอีกทางและจับตอนที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังตัวแต่น่าเสียดายที่ผู้พิทักษ์ไม่ได้ฉลาดแบบนั้นและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป2นาทีแสงสีทองรอบตัวบอสได้หายไปพร้อมกับออร่าสีดำที่แผ่ออกมาแทนสุดท้าย มาให้ฉันดูสิว่าแกจะรอดจากมันไปได้ยังไง บอสตะโกนขึ้นแล้วเหวี่ยงคทาส่งลูกไฟสีดำขนาดใหญ่ยิ่งเข้าใส่ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ล็อกเป้าอยู่ที่โครงกระดูก ดังนั้นจึงไม่อาจจะหลบกันหรือแม้แต่ตอบโต้เวทนี้ได้ลบ 25,000 damage มหาศาลโผล่มาที่หัวของผู้พิทักษ์ซึ่งลดเลือดมันไป 1-3 หลังจากนั้นผู้พิทักษ์ก็ได้คำรามออกมาและเปลี่ยนเป้าหมายตอนนี้บอสคือเป้าหมายหลักของมัน เดฟรู้สึกพอใจขึ้นมาเมื่อเห็นว่าแผนของเขาได้ผลและ จากนั้นก็เริ่มคิดหาทางทำลายการเคลื่อนไหวของผู้พิทักษ์เขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนฆ่ามันเขาแค่ต้องทำให้บอสรอดไปได้และเขาจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือมันหากจำเป็นบอสหนีถอยออกไปทุกครั้งและใช้เวททำ damage ใส่ผู้พิทักษ์แต่ damage ของผู้พิทักษ์นั้นเองก็ร้ายแรง ทุกครั้งที่โจมตีใส่บอสมันจะลดเลือดบอสไปได้10เดฟมองดูสถานการณ์แล้วทำการคำนวณในหัวว่าถ้าการต่อสู้ยังเป็นแบบนี้ต่อไปบอสคงต้องเป็นฝ่ายชนะและผู้พิทักษ์เป็นฝ่ายแพ้แต่เขารู้ว่าระบบคงไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นได้ง่ายๆอันที่จริงเขาได้พังสมดุลที่เท่าเทียมกัน ระหว่างทั้งสองทิ้งแล้วแต่บอสก็ยังอยู่ในตำแหน่งงอที่เสียเปรียบด้านพลังหากเทียบกับผู้พิทักษ์เดฟมองดูการต่อสู้และพบว่าผู้พิทักษ์ได้ถอยหลังกลับมาเล็กน้อยเลือดของผู้พิทักษ์เหลือ 50% บอสในเกมปกติแล้วจะเข้าสู่ช่วง2ของมันแล้ว แกตายแน่อันเคสดาบทั้งสองเปล่งแสงสีทองออกมาพร้อมกับเปลวไฟที่ไม่มีวันดับได้ลุกขึ้นมาพวกมันเพิ่มระยะการโจมตีของอาวุธเป็น2เท่าและออร่าที่มันแผ่ออกมาก็ทำ damage ได้เป็น2เท่าด้วยเดฟรู้ว่าจากนี้การต่อสู้คงพลิกเข้าข้างผู้พิทักษ์ดังนั้นเขาจึงขยับเข้าไปใกล้กว่าเดิมผู้พิทักษ์ใช้การโจมตีแบบเดิมที่ใช้กับเดฟฟันเป็นรูปตัว X การโจมตีนี้ใช้ออกมาตอนที่ผู้พิทักษ์อยู่ห่างจากบอส6เมตรการโจมตีที่ควรจะเป็นการโจมตีระยะใกล้กลับเป็นระยะไกลขึ้นมาไฟรูปตัว X ตัดผ่านอากาศและมุ่งหน้าเข้าหาบอสในตอนที่บอสโดนไฟนั่นตัวของมันเซมาข้างหน้าบอสเกือบที่จะคุกเข่าและล้มลงไปที่พื้นมันจับอกที่ไม่ของมันแล้วดับไฟลงบังอาจ ถ้าฉันมีพลังทั้งหมดแกคงไม่มีโอกาสจะทำร้ายฉันได้ บอสคำรามพร้อมกับออร่าสีดำรอบตัวที่แผ่ออกมารุนแรงกว่าเดิมทั้งสองเข้าสู่ช่วงสองของแต่ละตัว นี่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นยากจะได้เห็นและทุกๆวินาทีที่ผ่านไป ตาของโลนแอโร่ก็ยิ่งเป็นประกายมากขึ้นเธอตื่นเต้นเมื่อเห็นผลจากเวทและการโจมตีของบอสทั้งสองที่ทำให้ทั้งห้องสั่นไหวแม้แต่เศษน้ำแข็งก็ยังร่วงลงมาและเสาก็สั่นเป็นบางครั้งจากแรงของการโจมตีเวทเมื่อผ่านไปได้สักระยะบอสทั้งสองได้เว้นระยะห่างออกจากกันผู้พิทักษ์ประกบคาบเข้าด้วยกันและพวกมันก็ได้หลอมรวมกันเป็นดาบใหญ่ที่เปล่งแสงสีขาวออกมาได้เวลาจบแล้ว ผู้พิทักษ์พูดขึ้นพร้อมกับเตรียมท่า ชักดาบแสงสีขาวส่องประกายจากตัวพร้อมกับเริ่มท่องคำพูดที่ไม่อาจจะเข้าใจได้ฉันน่าจะอาจริงบ้างเหมือนกัน บอสพูดขึ้นพร้อมกับโบกมือและมีน้ำวนหัวกะโหลกสีดำโผล่ขึ้นมานี่อาจจะเป็นท่าไม้ตายไว้จบการต่อสู้ที่ซึ่งใครรอดก็จะเป็นผู้ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ แต่มันก็มีความเสี่ยงและเดฟไม่กล้าที่จะรับความเสี่ยงที่เขาไม่มั่นใจ ถ้าบอสตายงั้นผู้พิทักษ์ก็ต้องฆ่าเขาอย่างแน่นอน เดฟจะรับความเสี่ยงที่เขามั่นใจเท่านั้น และแล้วก็มีรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่หน้าเขาอีกรอบเขาจำได้ตอนที่เขาทำลายโอกาสของชายคนหนึ่งที่จะได้รับการสืบทอดจาก Death God ในตอนที่การโจมตีของผู้พิทักษ์กำลังจะถูกใช้ออกมานั้น Death Grip หัวกะโหลกขนาดใหญ่โผล่มาที่หัวของผู้พิทักษ์พร้อมกับหัวเราะอย่างชั่วร้าย Chapter 44 Sword of Mercy ใจของเดฟเต้นรัวรัวเขาเตรียมจะใช้ Destructive Smash ท่า Death Grip ล้มเหลวแต่มันสำเร็จจอแม้ว่าโอกาสสำเร็จจอ skill นี้ที่ใช้กับบอสนั้นจะน้อยแต่โชคดีที่มันยิ้ม ให้กับเดฟพร้อมกับที่หัวกะโหลกบนหัวผู้พิทักษ์ที่เริ่มยิ้มออกมาหน้าของผู้พิทักษ์ซีดลงเขาตัวสั่นพร้อมกับ skill ที่ถูกขัดจังหวะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือการต่อสู้ระหว่างธาตุ Unholy กับ Holy ผู้พิทักษ์กับบอสที่ถูกขัดจังหวะโดย บุคคลที่ 3 และเพราะแบบนั้นน้ำวนกะโหลกที่บอสเตรียมจะยิงออกมานั้นจึงได้ฟาดเข้ากับตัวผู้พิทักษ์ทำให้อีกฝ่ายกระเด็นออกไปราวกับว่าวที่เชือกขาด ผู้พิทักษ์ปลิวออกไปชนเข้ากับเสา หมอกสีดำแผ่ออกมาจากจุดของผู้พิทักษ์และผลก็คือมันเป็นฉากแปลกๆผู้พิทักษ์มีแค่โครงกระดูกของตัวเอง ผิวและเนื้อของเขายังไม่ครบด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ถูกกัดเซาะในบางจุดแม้แต่กระดูกของเขาก็ยังหักและเปลี่ยนเป็นเถ้าร่างกายของมันเริ่มแอตกออกแล้วกลายเป็นเถ้าเควอสลับเสร็จสิ้น 1. Treachery คุณได้เลือกที่จะหักหลังผู้พิทักษ์และร่วมมือกับลิชผู้พิทักษ์พ่ายแพ้บวก 500 คะแนน คุณได้ช่วยบริวารของ Death King จากเงื้อมมือของไอควีนคุณได้รับ 300,000 XP เลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่มเดฟได้แต่มองฉากนี้ด้วยหน้าตาอึ้งๆเขาแปลกใจกับผลลัพธ์สุดท้าย skill ของบอสนี่ค่อนข้างน่ากลัวเลย มันเผาร่างกายของผู้พิทักษ์จนไม่เหลือหอมอฉันไม่คิดว่าเขาจะตายง่ายแบบนี้แต่คงต้องขอบคุณ ที่แกช่วยบอสพูดขึ้นแล้วโบกมือพร้อมกับมีหนังสือ สีดำโผล่มาตรงหน้าเดฟหนังสือ skill Spectral Bomb สร้างกะโหลกที่ตามเป้าหมายและระเบิดในพื้นที่3คูณ3สามารถทำให้เกิดผลกระเด็นการระเบิดนี้สามารถซื้อและทำงานได้ตามต้องการ damage 200บวก 0.75 x Wisdom การใช้งาน 2 200 mana cooldown 30 วินาทีความหายาก เอกลักษณ์ผูกมัดเดฟมองไปที่หนังสือ skill และแปลกใจขึ้นมา ของแบบนี้ทำเงินได้เป็นแสนดอลลาร์ได้ง่ายๆ หนังสือ skill นั้นหายากสุดๆ โดยเฉพาะของบางอย่างที่มีระดับความหายากแบบที่มีชิ้นเดียวแต่เดฟก็ได้แต่ยิ้มแบบขมขื่นเขาไม่ใช่อาชีพนักเวทแต่อย่างน้อย skill ของเขาก็เป็นแบบกายภาพหมดและนี่เป็น skill เวทอันแรกแต่เขาเอามันขายไม่ได้เพราะมันผูกมัดกับตัวละคร นั่นมันหนังสือ skill เหรอโลนแอโร่ถามขึ้นมาเดฟพยักหน้าแล้วพูดขึ้น ใช่มันเกี่ยวกับเควสที่ฉันกำลังทำอยู่มันผูกมัดกับตัวละครด้วยเดฟพูดขึ้นแล้วส่งคำอธิบาย skill ให้กับเธอบ้าเอ้ย นี่มัน skill ดีมากๆโดยเฉพาะตัวเลือกหยุดระเบิดได้ด้วยก็จริงมันทำให้คนไม่ทันระวังตัวได้โดยเฉพาะผลทำให้ กระเด็นเคฟอร์พูดขึ้นแล้วเริ่มคิดแผนในหัวถึงวิธีการใช้ skill นี้อันที่จริง damage ของมันค่อนข้างต่ำสำหรับระดับของมันแต่ถ้ามันอยู่ในมือนักเวทแล้วก็คาเมจอที่มันทำได้คงน่าตกใจเลยทีเดียวโชคดีที่มันอยู่ที่เลเวลแรกเมื่อถึงระดับเชี่ยวชาญแอร์ล้วงเดฟได้แต่สงสัยว่ามันจะเป็นยังไงได้เวลาที่ฉันจะกลับไปหาเจ้านายแล้วแกไอ้หนุ่มบอสพูดถึงเดฟแกหวังว่าจะได้รับราชาเลเวลของแกตอนนี้ยังคงต่ำเกินไปที่จะเป็นประโยชน์เมื่อแกขึ้นมาถึงระดับ Death Knight ได้แล้วฉันจะรับแกเข้าหน่วยฉันสามารถใช้คนแบบแกได้ บอสพูดขึ้นเดฟขมวดคิ้วแล้วมองไปที่บอสชัดแล้วว่าบอสเลเวลแค่120ดังนั้นอย่างมากก็คงเป็นได้แค่กัปตันเคเลเท่าเดฟรู้ว่าการเป็น Death Knight นั้นต้องมีเลเวลอย่างน้อย250แล้วคนที่เป็นได้แค่ระดับกัปตันเคเลเท่าจะรับเดฟตอนที่เขาเป็น Death Knight ได้ยังไง แต่จากนั้นคำถามก็ได้รับคำตอบแสงสีทองส่องประกายออกมาให้เท้าขอเดฟพร้อมกับห้องที่เงียบลงไปจากนั้นก็มีเสียงกระจกร้าวดังขึ้นออร่าสีดำของบอสเริ่มเพิ่มระดับขึ้นมาและขยายใหญ่ขึ้นพร้อมทั้งเสื้อผ้าที่ดูเป็นสีฟ้าทึบขึ้นไปเรื่อยๆจนเกือบเป็นสีดำในที่สุดฉันก็ได้รับการปลดปล่อยบอสคำรามออกมาพร้อมร่างกายที่เปล่งแสงสีดำอันแข็งแกร่งออกมาเคฟอร์ดไม่ได้ที่จะนึกถึงตอนที่เขาไม่มีทางตรวจสอบบอสได้และเมื่อเขาทำแบบนั้นเขาก็ต้องอึ้งลิดดูราซ่าเลเวล520ระดับลิดดูมใน skill HP พลังป้องกันหนึ่งในหน่วยทหารที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้อาคไลของดินแดน undead ดูราซ่าโดนจับหลังจากที่กำจัดไอควีนไม่สำเร็จจอพลังของเขาถูกกดลงไปและโดนจองจำไว้ในวังน้ำแข็งแห่งนี้ตอนนี้เขาถูกปลดปล่อยแล้วเขาก็สามารถกลับไปได้และรายงานภารกิจของเขากับราชาชายคนนี้ไม่ได้อ่อนแอเลย มันบอกแล้วว่ามันโดนลดความสามารถแต่เดฟไม่คิดว่ามันจะเป็นระดับ Doom Knight เขาระดับต่ำกว่าเดตราแค่ระดับเดียวที่ซึ่งเป็น Abyssal Knight จนกว่าเราจะได้พบกันอีกอันเคสบอสพูดขึ้นพร้อมกับตัวมันที่กลายเป็นลำแสงสีดำและหายไปจากสายตาวังแห่งนั้นเริ่มสั่นไหวในตอนที่เวทที่กักบอสเอาไว้ฟังลงไปเดฟได้แต่มองไปรอบๆและพบว่าโซ่ที่มัดตัวโลนแอโร่ได้หายไปด้วยเราต้องออกไปแล้วโลนแอโร่พูดขึ้นเมื่อเห็นปราสาทที่สั่นไหวบ้าเอ้ย เดฟร้องออกมาเมื่อเห็นว่าเสาเริ่มสั่นและแตกออกเขารำคายอกับการที่เขาไม่ได้แก่น dungeon แล้วต้องออกจากที่นี่ไปอันที่จริงเขาได้หนังสือ skill และเลเวลที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งถือว่าเยอะแล้วตอนนี้เดฟเลเวล58แล้ว8เลเวลได้มาจากการช่วยฆ่าผู้พิทักษ์ซึ่งมันถือว่าเป็นความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เขาเดินหน้าต่อได้แต่ตอนนี้เดฟต้องคิดถึงการเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนเขายังใส่ชุดเลเวล20และพวกมันก็เริ่มไร้ประโยชน์แล้วเมื่อสู้กับบอสและผู้เล่นที่แข็งแกร่งผู้เล่นเลเวลเท่าๆกับเดฟนั้นมีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้แน่นอนเดฟได้แต่ถอนหายใจแล้วเดินออกจากห้องไปและหลังจากที่มองไปยังผู้พิทักษ์ที่ตายไปตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมามันมี item อยู่ในกองเถ้าด้วย เดฟหันกลับมาและเดินไปหากองศพส่วนโลนแอโร่นั้นหยุดที่ประตูห้องโถงนายทำอะไร เธอตะโกนขึ้นมาและลังเลที่จะกลับเข้าไปเดฟได้แต่ยิ้มแล้วหันกลับไปหาเธอแต่ก่อนที่เขาอาจจะได้พูดอะไรนั้นเสาขนาดใหญ่ก็ได้ตกลงมาบังสายตาของทั้งคู่โลนแอโร่ตกใจเธอมองไปยังกองหินที่ตกลงมาก่อนจะตัดสินใจถอยสิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นคือเคฟอร์ถูกฝังไว้ได้กองหินซึ่งมันถือว่าเป็นจุดจบของผู้เล่นส่วนมากโลนแอโร่รู้ว่าเดฟเป็นผู้เล่นและดังนั้นแม้ว่าเขาจะโดนฝังใต้กองหินและตายไปแต่เขาก็ไม่ตายจริงๆอย่างน้อยเขาก็จะเกิดใหม่มันไม่เหมือนกับ NPC แต่เธอไม่คิดจะเปิดเผยเรื่องนี้เธอไม่คิดจะเปิดเผยความลับของเขาเป้าหมายของโลนแอโร่คือแผ่กระจายชื่อเสียงของ undead หนวดและความจริงที่ว่าเธอได้ผจญภัยกับเขาเธอเดินออกมาจากวังจากนั้นก็มองไปที่เศษชิ้นส่วนการสืบทอดแล้วกำมันไว้ในมือมันถึงเวลาที่เธอจะเริ่มเล่นอย่างจริงจังแล้วเลเวลของเดฟเกือบเป็น2เท่าของเธอแล้วดังนั้นความคิดที่จะพัฒนาตัวเองจึงเกิดขึ้นในใจเธอเธอต้องเพิ่มเลเวลให้เร็วกว่าเดิมเพื่อหาสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าเดิมชีวิตที่น่าเบื่อและซึมเศร้าของเธอนั้นดีขึ้นมาจากสิ่งที่ได้รับจากเกมยิ่งกว่านั้นถ้าเธอยังเลเวลต่ำอยู่เธอคงพลาดโอกาสการผจญภัยในเกมไปมากขึ้นเรื่อยๆ4สำหรับเดฟตอนนี้เขากำลังเดินวนรอบห้องโถงเสาได้ตกลงมาปิดที่ประตูและเขาก็สามารถเก็บไอเทมที่ตกจากผู้พิทักษ์ได้น่าแปลกใจที่มันเป็นดาบของผู้พิทักษ์ Sword of Mercy ประเภทอาวุธที่สร้างขึ้นโดย hunter โบราณดาบนี้แยกเป็น2ส่วนได้เมื่อจำเป็นคาเมจอ 320-400 การใช้งานแรง 50 ครั้งแยก 75 หน่วยข้อกำหนดอ STR 100 AG 100 Dex 100 Wis 100 Level 100 โบนัส Double Slash ทำ damage 200%เป็นรูปตัว X เป็นพื้นที่ AOE ตรงหน้าผู้ใช้สามารถทะลุเป้าหมายและทำความเสียหายในเส้นตรงตรงหน้า 3 เมตร Soul Burn ทำอันตรายวิญญาณของคนเพิ่ม damage ของดาบ 50% HP -100 วินาที สเกล S Strength เมื่ออยู่ในรูปแบบคาบเดียว A Dex เมื่อเป็น2ดาบคลาส เอกลักษณ์เฮียยอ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 เดฟร้องออกมาในตอนที่เข้าใจมันนี่เป็นอาวุธเดียวกับที่ผู้พิทักษ์ใช้ และมันก็โคตรจะโกงเลย